วันที่ 13 สิงหาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา นายสิธิชัย จินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายชนาทิพย์เสมแย้ม ปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่ตรวจสถานที่กักกันตัวเพื่อสังเกตอาการผู้ที่เดินทางกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ประจำตำบลแม่คะตวน อำเภอสบเมย ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณสำนักงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 และดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่คะตวน โดยมีนายผอบบินสะอาด นายอำเภอสบเมย นำหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมให้การต้อนรับ ด้านนายสุรศักดิ์ใจคำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่คะตวนได้เปิดเผยว่า สถานที่กักกันตัวประจำตำบลแม่คะตวน ได้มีการจัดเตรียมไว้รองรับเบื้องต้นจำนวน 10 เตียง ดำเนินการจัดแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งจำนวนผู้กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงที่มารายงานเพื่อเข้ากักตัว ณ ศูนย์กักตัวตำบลแม่คะตวน ในปี 2564 ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงสิงหาคม 2564 มีจำนวน 20 ราย ผู้กลับมาจากโรงพยาบาลสนามจำนวน 4 ราย นอกจากนี้ผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างจังหวัดที่รายงานตัวที่จุดคัดกรองของอบต.แม่คะตวน รวม 797 ราย สูงสุดเมื่อเดือนเมษายน 453 ราย ทั้งนี้ประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ตำบลแม่คะตวน อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน หากเดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด 29 จังหวัด ให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ที่โรงพยาบาลสบเมย จากนั้นให้รายงานตัวเพื่อเข้าสถานที่กักกันตัวเพื่อสังเกตอาการประจำตำบลแม่คะตวน โทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053 687 153